วันนี้มาดูเสริมจมูกแบบ close กันบ้างนะคะ ใช้ยาชาเนาะเคสนี้ไม่ต้องดมยาสลบนะคะ อันนี้คือเป็นภาพก่อนทำของคนไข้นะคะ นี่พื้นฐานเดิมมีจมูกเนื้อปลายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงสันจมูกเนี่ยคุณหมอก็ปรับให้ดูโด่งขึ้นเล็กน้อยนะคะ โอเค หลังเสริมทันทีของเคสนี้นะคะ ทรง slope นะคะ ตรงบริเวณสันจมูกนะคะ ภาพก่อนทำเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นเป็นคนจมูกเนื้อน้อยเนาะสันดูเตี้ยนะคะ หลังทำไปนะคะ คุณหมอก็ปรับสันจมูกให้โด่งขึ้น slope ขึ้นนะคะ เคสนี้เป็นงานเสริมแบบ close เวลาเปิดแผล close นะคะ ก็จะเปิดที่รูจมูกข้างเดียวนะคะ จะเห็นไหมที่เย็บอยู่เนาะ หลังทำทันทีบวมช้ำน้อยนะคะ เคสนี้ใช้เนื้อเยื่อเทียมด้วยนะคะ รองปลายเพื่อปรับแก้ปลายจมูกนะคะ ใครสนใจและอยากจะทำจมูกอยู่พอดี แนะนำให้ทักเข้ามาเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่รอตอบอยู่ เคสนี้เสริมกับคุณหมอคิดนะคะ ใช้ซิลิโคนเกาหลีพรีเมียมนิ่มพิเศษ แล้วก็ใช้เนื้อเยื่อเทียมรองปลายนะคะ